ครับสวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ดรสุชาติเหลืองประเสริฐนะครับอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็มีคุณ ปรัชญาจันทศักดิ์นะครับเป็นผู้ช่วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับการดูแลบำรุงรักษาเกี่ยวกับ
สวัสดีครับ ครับ
ตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญนะครับซึ่ง จะสาธิตให้ดูว่าในแง่ของการดำเนินการในการ ควบคุมเพื่อให้ตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญเรามีคุณภาพดีเนี่ยเราต้องมีการดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับโดยนะครับจะพูดถึงภาพรวมของตู้นี้ก่อนนะครับโดยตู้นี้นะครับก็จะมีองค์ประกอบหลักๆก็คือจะใช้ระบบการกรองนะครับซึ่งจะมีอยู่ประมาณ8ขั้นตอนนะครับโดยขั้นที่1นะครับก็จะเป็นการกรองโดยการใช้โพลีโพรพิลีนนะครับซึ่งจะกรองสารนะครับแขวนลอยที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำออกนะครับขั้นตอนที่2เป็นการกรองโดยการใช้เรซินนะครับเพื่อกำจัด หินปูนนะครับที่อยู่ในน้ำนะครับแล้วก็ทำให้น้ำมีคุณภาพดีจากนั้นผ่านเข้าสู่คาร์บอนนะครับทำหน้าที่ในการดูดซับนะครับกลิ่นสีนะครับแล้วก็สารเคมีต่างๆรวมถึงในแง่ของคลอรีนนะครับที่ปนเปื้อนมากับน้ำนะครับจากนั้นเข้าสู่ขั้นที่4คือ post carbon นะครับซึ่งจะทำหน้าที่ในการดักจับสีนะครับกลิ่นนะครับของน้ำนะครับจากนั้นนะครับเข้าสู่กระบวนการต่อไปก็คือการกรองด้วย RO นะครับก็คือ RO membrane นะครับซึ่งจะทำให้น้ำมีความบริสุทธิ์สูงมากขึ้นนะครับเพราะสามารถกำจัดสิ่งสกปรกต่างๆว่าจะเป็นเชื้อโรคไวรัสนะครับหรือสารเคมีอื่นๆที่อยู่ในน้ำด้วยนะครับจากนั้นนะครับก็จะผ่านเข้าสู่ขั้นตอนที่6ก็คือทำ softener ก็คือทำให้น้ำมีความกระด้างน้อยลงนะครับโดยใช้ตัวกรองเรซินนะครับซึ่ง ก็ทำหน้าที่ในการดูดซับสารละลายนะครับกำจัดพวกหินปูนนะครับก็ในขั้นตอนที่7นะครับเป็นการใช้ตัวคาร์บอนบล็อกนะครับในการกำจัดสีกลิ่นนะครับแล้วก็สารอินทรีย์รวมถึงคลอรีนนะครับที่ปนเปื้อนนะครับก่อนจะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือการฆ่าเชื้อด้วย UV นะครับอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบหลักๆของตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญนะครับที่จะทำให้คุณภาพน้ำนั้นดีและสามารถที่จะ ใช้ในการอุปโภคบริโภคได้อย่างเหมาะสมนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะให้ทาง คุณปรัชญานะครับช่วยในแง่ของการ แนะนำรายละเอียดนะครับของตัวโครงสร้างตู้นะครับว่าจะมีการดำเนินการในแง่ของการ ปรับเปลี่ยนนะครับตัวไส้กรองเพื่อให้คุณภาพน้ำดีทำได้อย่างไรนะครับ สำหรับการกรองในตู้ก็จะมีอยู่8ขั้นตอนตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับก็จะมี ที่มองเห็นนะครับก็จะเป็นสีฟ้านะครับเป็นขั้นแรกก็คือน้ำเราจะมีการเข้ามาจากน้ำประปานะครับผ่านมิเตอร์จากนั้นเข้าสู่ตัวกรองขั้นแรกนะครับเป็นกรองด้วยโพลีโพรพิลีนนะครับจากนั้นเข้าสู่กรองขั้นที่2ตามที่เราคุยไปนะครับ3 4จนกระทั่งถึงสุดท้ายนะครับ ก็จะเก็บไว้ในถังน้ำจากนั้นน้ำที่ผ่านการเก็บเรียบร้อยก็จะถูกสูบเข้ามาที่ตัวคาร์บอนบล็อกนะครับเพื่อที่จะกำจัดสารปนเปื้อนอีกทีหนึ่งจากนั้นเข้าสู่ตัว UV นะครับที่จะทำการฆ่าเชื้อนะครับก่อนที่จะส่งน้ำเนี่ยออกมาทางด้านนอกเพื่อที่จะสามารถจำหน่ายได้ ในขั้นตอนต่อไปนะครับจะสาธิตการเปลี่ยนไส้กรองของตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญเพื่อให้ ตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญเรามีคุณภาพที่ดีสามารถผลิตน้ำได้ ตามมาตรฐานที่เรากำหนดนะครับโดยเดี๋ยวจะให้ทางคุณปรัชญาช่วยสาธิตนะครับในแง่ของการถอดไส้กรองนะครับในกรณีที่ถ้าเกิดไส้กรองเรานั้นมีความสกปรกเราต้องมีการเปลี่ยนนะครับ
อันดับแรกเราก็จะทำการปิดสวิตช์เบรกเกอร์ main breaker ของตู้ก่อนนะครับ เป็นสวิตช์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปิดวาล์วน้ำประปา main ขาเข้านะครับ ภายในตู้ก็จะมีตัวไขกระบอกนะครับ ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำการถอดกระบอกขั้นตอนที่ 1 2 3 ให้ดูนะครับ ว่าข้างในจะสกปรกแค่ไหน แล้วก็เราจะทำการเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับ ตัวนี้เป็น PP นะครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ เราก็จะเห็นความสกปรกด้านใน
อันนี้นะครับก็จะเห็นว่าเป็น PP ที่มีความสกปรกเยอะมากนะครับจะเห็นว่ามี พวก ของแข็งแขวนลอยตะกอนที่ติดอยู่บริเวณผิวของตัวไส้กรองนะครับ PP นะครับซึ่งอันเนี้ยถ้าเราใช้งานไปนานๆเนี่ยเราก็ต้องมีการเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันมีความสกปรกทำให้เกิดการอุดตันในเรื่องของการกรองครับ
โดยปกติเราจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเวลาเราเปลี่ยนแล้วก็จะต้องมีความสะอาดซึ่งเป็นสีขาวสังเกตเห็นได้ชัดเจน ตัวนี้เป็นไส้กรองเรซินครับ
ครับอันนี้เป็นไส้กรองเรซินนะฮะ ก็จะมีเรซินอยู่ข้างในนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระบอก พลาสติกที่หุ้มอยู่นะครับซึ่ง เวลาเราเปลี่ยนเราก็จะเปลี่ยนทั้งชุดนะครับของตัวเรซินนะ
คาร์บอนบล็อกครับ
ครับ อันต่อไปคือคาร์บอนบล็อกนะครับก็จะเห็นว่าข้างในก็จะมีตัวคาร์บอนนะครับสีดำๆอยู่นะครับแล้วก็มีตัว ตะแกรงพลาสติกหุ้มด้านนอกนะครับอันนี้ก็ทำให้ในการดูดซับพวกกลิ่นนะครับสีแล้วก็พวกสารอินทรีย์นะฮะ
ตัวนี้เป็นคาร์บอนบล็อกที่จะก่อนที่จะเป็นของตัวที่เป็นน้ำดื่ม
ใช่ครับ ครับตัวนี้เป็นตัวคาร์บอนบล็อกนะครับที่
ขนาด 10 นิ้วครับ
ขนาด 10 นิ้วนะครับที่เราจะใช้ก่อนที่เราจะให้น้ำผ่านไปยัง UV นะครับเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับ
ครับเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับขั้นตอนในการผลิตน้ำดื่มนะครับ
ครับ ใช่
การ service เบื้องต้นนะครับ
ส่วนตัวที่เหลือนะครับก็จะเป็นชุดสำเร็จรูปนะครับซึ่งเราจะเปลี่ยนทั้งชุดนะครับก็จะมีทั้งตัวที่เป็นเรซินตัวที่เป็น RO นะครับอยู่ทางด้านขวามือนะครับก็จะเห็นว่าชุดพวกนี้เป็นชุดสำเร็จรูปที่เราสามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับโดยไม่มีการล้างทำความสะอาดจะแตกต่างกับชุด กรองชุดแรกครับผม เมื่อครบรอบนะครับในการที่จะเปลี่ยนนะครับตัวไส้กรองเราก็ควรจะทำการล้างถังนะครับที่เก็บน้ำด้วยนะครับโดย ในการล้างก็คือเราก็จะทิ้งให้น้ำในถังนั้นแห้งนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะล้างทำความสะอาดนะครับซึ่ง ในการทำความสะอาดก็จะช่วยในแง่ของการกำจัดพวกสิ่งสกปรกที่อาจจะตกค้างหรือพวกสาหร่ายที่อยู่ในถังได้นะครับโดยปกติเราก็ใช้น้ำสะอาดในการล้างนะครับหรือบางครั้งถ้าจำเป็นจริงๆก็อาจจะใช้น้ำที่มีพวกคลอรีนนะครับในการที่จะฆ่าเชื้อด้วยนะครับ ส่วนในตัวที่เป็นถังกรองตัวกรองนะครับ ก็สามารถที่จะล้างทำความสะอาดหลังจากเปลี่ยนไส้กรองแล้วนะครับ ก็ต้องมีการล้างทำความสะอาดด้วยอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าบริเวณขอบด้านข้างของตัวกรองนะครับ ให้ไม่มีวัสดุตกค้างอยู่ในกระบอกนะครับ ที่เราทำความสะอาดแล้วครับ